สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับวันนี้ พบกันในช่วงตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศฟ้าครึมๆนะครับวันนี้ได้มีโอกาส เดินทางมาเจาะน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์ด้วยนะผมนะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเมื่อวาน ทีมงานของเรานะผมก็มีโอกาสได้มาเจาะที่กาญนะผมแต่ว่าคนละอำเภอนะครับ เมื่อวานเราอยู่อำเภอท่าม่วงนะผมวันนี้ก็อยู่ห้วยกระเจานะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงในช่วง เย็นๆนะผมนะครับก็ลงมือทำงานเลยนะครับ น่าจะ แล้วเสร็จนะผมในช่วงดึกๆนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ มีงานต่อนะผมนะครับก็จะมีทางทีมงานนะผมเดินทางมา ติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับ ทีหลังนะครับผมนะครับส่วนรถเจาะนะผมก็ จะเจาะให้เสร็จในวันนี้นะผมนะครับไม่รู้ว่าจะพบน้ำหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ ถ้าพบน้ำก็ถือว่าโชคดีนะผมของทีมงานนะผมถ้าเกิดไม่เจอนะครับ เราก็ไม่ได้เงินนะครับกับลูกค้านะครับแม้แต่แดงเดียวนะผมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันนะครับหรือว่าค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะครับ ทางทีมงานเราไม่เรียกเก็บนะผมนะครับในส่วนของ ค่าใช้จ่ายนะผมนะครับวันนี้ก็ลงมือเลยนะผมนะครับ จากที่เราสังเกตดูนะผมพื้นที่บริเวณรอบๆนะผม ถือว่าแล้งมากนะผมแล้วก็ไม่มีบ่อบาดาลนะครับ ไม่มีคนเจาะบ่อบาดาลเลยนะครับผมหมู่บ้านนี้นะครับจากที่เราเข้ามานะครับแล้วก็ สอบถามนะครับในส่วนของทางลูกค้านะครับผมนะครับ มีเรานะครับเป็นเจ้าแรกนะผมในวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าวันๆอยู่นะผมนะครับ จากที่เราสำรวจดูตาน้ำนะผมนะครับถือว่าน้ำค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์น้ำนะผมจะใช้งานนะผมถือว่าไม่เยอะนะครับผมนะครับก็เลย ปรึกษานะผมนะครับหรือว่าคุยกับทางผู้ว่าจ้างนะผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะผมนะครับ ผู้ว่าจ้างนะครับต้องการ ใช้น้ำนะผมไม่ว่าจะน้อยนะครับหรือว่าจะเยอะนะผมนะครับแต่ทางทีมงานของเรานะครับจะ พยายามทำให้สุดความสามารถนะผมนะครับ เพื่อจะ ใช้ในสวนเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็น ป่ามันนะครับป่ามันป่าอ้อยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ปลูกมันนะครับคุณพี่เขาจะต้องการน้ำไปใช้ในสวนในไร่นะครับผมนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกตามฤดูกาลนะผมนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กันเลยนะผมกับทีมงานของเรานะผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ สำหรับ FC นะครับหรือว่า ทุกคนทุกท่านนะผมที่ยังไม่ได้เจาะบ่อบาดาลนะครับหรือว่าเจาะไปแล้วนะครับ ต้องการนะครับเจาะน้ำบาดาลนะครับหรือว่าติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับก็ติดต่อทีมงานเราได้นะผมนะครับ ทีมงานเราก็รับเจาะทั่วประเทศนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับทั่วประเทศไทยนะครับ แบบนี้เลยนะผมรับประกันนะครับหลังการทำงาน2 ปีนะผมนะครับ ไม่ว่าบ่อจะมีปัญหานะครับหรือว่า ใช้ไปแล้วนะผมนะครับน้ำนะครับน้ำเกิดมีน้อยนะครับ บ่อทรุดบ่อถล่มนะครับ เรายินดีไปแก้ไขให้ท่านเลยนะผมนะครับสำหรับการเจาะน้ำนะครับ ส่วนโซล่าเซลล์นะผมถ้าเกิดปั๊มมีปัญหานะครับก็เหมือนเดิมนะครับรับประกันเปลี่ยนตัวให้ใหม่เลยนะครับ นี่ก็เป็น ในส่วนของก้านแรกนะผมที่เรา ได้เจาะลงไปนะครับ แบบนี้เลยเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะผมนะครับ จนกว่าน้ำจะพึงพอใจนะครับแล้วก็ทันกับตัวปั๊มนะครับของเราที่เราจะทำการ ติดตั้งในวันพรุ่งนี้นะผม นี่เลยนะผมนะครับแต่ละพื้นที่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของหน้าราคานะครับราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ความยากง่ายนะครับความยากง่ายแล้วก็ระยะทางนะครับที่การเดินทางนะครับที่ว่าไปเจาะให้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะผมอยู่ ที่ไหนนะครับหรือว่าต้องการนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับหลายคนหลายท่านนะผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับการเจาะน้ำบาดาลนะครับเราจะเจาะกี่นิ้วดีนะผมนะครับ ผมแนะนำเลยนะผมเจาะ ขนาด4นิ้วขึ้นไปนะเพราะว่ามันจะลงปั๊ม submerse ตัวอ้วนได้นะครับ4นิ้วตลอดเลยนะผมนะครับสมัยก่อนนะผมนะครับ ชาวบ้านนะครับจะเจาะกันนะผมนะครับจะเจาะบาดาลนะครับเจาะหน้า6นะครับเจาะหน้า6หรือว่าหน้า5นะครับ หน้า4นะครับก็มีเยอะนะครับแต่ว่าด้านล่างนะผมนะครับเราไปหย่อน submerse ลงนะครับเราลงไม่ได้นะครับ ก็จะเจอมากนะผมในโซนเขตภาคอีสานนะครับ เขตภาคอีสานนะผมไม่ได้ ไปติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็เกิดปัญหานะครับบ่อบาดาลลักไก่นะครับ เขาเจาะ5นิ้วนะครับหรือว่า4นิ้วนะครับแต่ว่าเขาไปโหลดด้านล่างเหลือ3นะครับซึ่ง เจ้าของบ่อไม่รู้นะผมนะครับไม่รู้แล้วก็ จะใส่แต่ท่อกันพังนะครับ จะใส่แต่ท่อกันพังนะครับท่อด้านในท่อฉลุนะครับไม่ใส่นะครับเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าด้านล่างเป็นกี่นิ้วนะครับทีนี้พอเรา จะรู้ได้นะครับก็เมื่อจะติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มน้ำไฟฟ้าหรือว่า ปั๊มน้ำทั่วไปนะครับเราจะรู้ได้ทันทีนะครับว่าบ่อของเราเนี่ย เป็นบ่อกี่นิ้วนะครับบางที ลูกค้าโทรมาบอกว่าบ่อ4นิ้วบ่อ5นิ้วนะครับเราไปหย่อนปั๊มลงนะครับ ไม่สามารถลงได้นะผมนะครับเพราะว่าด้านล่างเจอปัญหาลักไก่นะครับก็คือโหลดนั่นเองนะครับ พอเขาเจาะยากนะผมนะครับ เขาก็จะโหลดทันทีนะผมนะครับ ซึ่งการโหลดนะผมนะครับถามว่าดีนะผมดีต่อ ต่อเครื่องเจาะนะครับ แต่ว่าไม่ดีต่อ ผู้ใช้งานนะผมนะเพราะว่าไม่สามารถลงเสมอได้นะครับ จะลงได้แต่ตัวผอมนะครับ บางทีตัวผอมก็ลงไม่ได้นะผมนะครับ หลายที่นะผมเจอเยอะมากนะครับในโซนภาคอีสานนะครับ ก็ ต้องตกลงกันให้ดีนะผมนะครับ ระหว่าง ก่อนการทำงานนะผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจาะน้ำนะครับ ว่าจะเจาะกี่นิ้วนะครับ ประมาณไหนดีนะผมที่จะได้มาตรฐานนะครับในการเจาะนะครับ ก็ลองคุยกันให้ดีนะผมสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่จะใช้บริการนะผมนะครับ เพราะว่าเจอบ่อยมากนะผมนะครับ ในการลักไก่นะครับ สำหรับท่านใดนะผมสนใจนะครับ ก็โทร ติดต่อหาทีมงานเราได้นะผมนะครับช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมวันนี้ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะผมโดยรวมนะครับให้กับ ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันนะผมนะครับ วันทำงานนะครับอีกหนึ่งวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงกลางคืนนะผมนะครับ เราก็ทำงานนะครับ อย่างเต็มที่นะผมนะครับ สังเกตดูนะผมนะครับไม่มีเวลาแทบ จะกินข้าวนะผมนะครับ ยังไม่มีเวลานะผม นะครับ ทางทีมงานของเราก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าหวังว่าเราคงได้พบกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลา ทุกคนทุกท่านนะผมไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ